สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาดูกันนะว่า ID พลัง 6M เนี่ยมีอะไรบ้างนะใน ID นะเดี๋ยวเราจะ <laughs> ลิ้นพันไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าใน ID เนี่ยว่ามีการแบบดันพลังส่วนไหนได้บ้างนะเท่าที่ผมรู้มาตอนนี้นะเพราะว่า ระบบบางอันที่มันเข้ามาเนี่ยมันดันพลังได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวจะมาเขาเรียกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะโอเคอ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีกันก็ตอนนี้พลังผมอยู่ที่6,90,000เนาะอ่ะก็อีกอันนึงก็คือ อันนี้เรามาจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันเนี้ยถ้าคลิปเมื่อวานอ่ะผมจะมีอยู่แค่ของซันเนาะฝั่งนี้ผมจัดของมูนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคา 15,000 เพชรเหมือนกันก็อันเนี้ยเดี๋ยวเอาไหนๆกันนี้นะเอาระบบนี้เลยแล้วกันอันเนี้ย3ชิ้นถ้าใครแบบยังไม่เคยปลดนะ3ชิ้นอ่ะแล้วก็แต่ละ ID เนี่ยอาจจะได้พลัง ไม่เท่ากันอาจจะอยู่ที่ base เขาเรียกว่า base status ของตัวละครนั้นๆของพวกเราด้วยนะเพราะว่าอันเนี้ยมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ ฝั่งซ้ายเนี่ย3ชิ้นของฝั่งซันเนี่ยพลังของผมเด้งมาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆประมาณ130,000ได้ส่วนฝั่งขวาก็ได้อีกประมาณ130,000เช่นเดียวกันนะก็รวมๆแล้วของเนี่ยเสียไป 30,000 เพชรพลังเพิ่มมาประมาณ 250,000 ถึง 260,000 ประมาณ 250,000 บวกๆนะอ่ะผมได้พลังจากส่วนเนี้ยมาประมาณ 250,000 บวกๆของนี้นะในราคา 30,000 เพชรก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าผมประมูลมาในราคาเรียกว่าต่ำสุดของอันที่มันประมูลได้แล้วกันเพราะว่าราคาเปิดประมูลคือ 5,000 เนาะอันนี้คือราคาต่ำสุดเลยก็ได้ประมาณนี้ส่วนการอัพขั้นถัดไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงพอสมควรแล้วก็ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยผมจะเอาไว้แค่เท่านี้ก่อนแล้วก็อันที่ผมจะมาทำต่อไปก็คือจะเป็นทางด้านของ Trident ก่อน ตอนนี้คือ Trident ผมอัพมาเป็นที่1ดาวแล้วนะก็หมดไป 6,000 เพราะว่ามันใช้ อาวุธ2อันในการอัพนะอันนี้ก็ต่อไปเนี่ยจาก1ไป2ดาวก็ใช้อีก2อันนะแล้วก็จาก2ไป3ผมคาดว่าน่าจะใช้3อัน ถ้า2อันก็จะดูน้อยไปเนาะอาจจะใช้3อันแหละแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงอ่ะบอกเอาเลยว่าอันนี้คือจะเป็นอันแรกที่ผมจะทำ5ดาวแล้วก็ จะทำให้สุดก่อนนะจะเป็นอันนี้อาจจะทำควบคู่กับอันนี้เล็กน้อยนะเพราะว่า อันเนี้ยวันเนี้ยของกิวผมอ่ะมันมีมาประมูลชิ้นหนึ่งแต่ว่าคนในกิวมันรีบมันกดซื้อเลยนะกดซื้อเลยนะไม่ทำการประมูลนะไม่ใส่ราคา1,000 1,400อะไรพวกนี้แม่งกดซื้อ 3,000 เลย <laughs> โคตรรีบนะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะทำเป็นทางด้านของ Dark Trident ก่อนนะชิ้นแรกให้มันตันเพราะว่าผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างดีเป็นอันดับต้นๆของไอเทม Hollow ที่มันมีให้นะแล้วก็ผู้ถือครอง Trident ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านอาคาสะของเรานั่นเองนะก็เมื่อไหร่จะ3ดาว4ดาวก็ไม่รู้นะตอนเนี้ยของทรัพยากรผมเนี่ย ครบที่จะทำแบบอาคาสะขึ้น3ดาวแล้วนะเนี่ย ขาดอากาศะอย่างเดียวอันนี้มีแล้วเรโงคุอันนี้มีแล้วแล้วก็แต้มเนี่ยมันต้องใช้ 25,000 ก็ มีแล้วการอัพตัวละคร1จนถึง4ดาว แดงเนี่ยน่าจะใช้ไม่เกิน10,000 แต้มหรอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วเดี๋ยวรออากาศะเข้าตู้ตั๋วแดงนะซึ่งตอนแรกกิจกรรมที่ให้สุ่มเนี่ยมันหมดไปแล้วผมก็นึกว่าแต่ว่ามันจะเข้าต่อเลยที่ไหนได้นะแม่งไม่เข้านะ เนี่ยไม่เข้า สรุปแล้วคือยังไม่รู้เลยว่ามันจะเข้าตอนไหนนะแล้วก็วันเนี้ยมันอัปเดต เซิร์ฟเวอร์เนาะผมก็นึกว่าจะมีตัวละครใหม่เข้าพอมาดูตัวละครปุ๊บก็ไม่มีนะยังไม่มีตัวละครใหม่เข้านะก็เดี๋ยวรอดู พรุ่งนี้อีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะหรือว่า ไม่ก็ต้องรอประมาณ มันจะมีกิจกรรมใหม่วันนี้จะเป็นทางด้านของอันเนี้ย ก็อาจจะต้องรอกิจกรรมอันเนี้ยหมดเวลาไปก่อนถึงจะมีกิจใหม่เข้าอาจจะมีตัวละครใหม่หรืออะไรใหม่มาประมาณนั้นเดี๋ยวเราค่อย ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอันนี้ก่อนเลยแล้วกันก็จะเป็นการตี บอสโอบาไนนะพลังก็นิดหน่อยนะก็ตีน่าจะชนะกันสบายอยู่ละส่วนทางด้านของของรางวัลนะจะมีเป็นทางด้านของโอบาไนอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะแลกนะแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีแบบชิวๆนะไม่รู้จะแลกอะไรดีนะผมแนะนำเป็นทางด้านของทูน่านะนี่ทูน่านี่ก็คือของดีเหมือนกันนะก็คือเพิ่มHP 7,000 แล้วก็ Attack 400 ให้กับตัวละครของเรานะเฉพาะตัวละครนะอันนั้นคือมันเพิ่มเฉพาะตัวละครอย่างนั้นเนี่ย อากาศะผมเนี่ย ทูน่าผมให้มันกินไปทั้งหมด2ชิ้นละก็ยังใส่ได้อีก5ชิ้นมันจะมีจำกัดบอกนะว่าอันตัวหนึ่งเนี่ยสามารถกินชิ้นนั้นได้กี่อันนะอันนี้คือของอากาศะที่ผมกินไปทั้งหมดนะก็จะมีเนี่ยอย่างเนี้ย11อันอันนี้9อันละอันนี้11อันนี้7อันละแล้วก็1เนี่ย3 5บลาบลาบลาเนี่ยประมาณนี้ก็นั่นแหละนะก็เป็นตัวละครที่ผมให้มันกินของไปค่อนข้างเยอะละส่วนทางด้านของกิยูเนี่ยก็อันไหนที่อากาศะกินจนแบบอิ่มจนเต็มแล้วเนี่ยก็เอามาให้กิยูอีกทีหนึ่งนะก็ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันของ เขาเรียกว่า ID เรานะเพราะว่าอันนี้กิจกรรมมันมีใหม่มาแค่อันเมื่อกี้อันเดียวมา สำหรับทางด้านของตัวละครนะอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรนะ6ล้านพลัง6ล้านเนี่ยมันนับแค่5ตัวละครหลักนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแค่5ตัวหลักพอแล้วกันนะมาตัวแรกจะเป็นทางด้านของหัวหน้าแก๊ง GU Academy นะจะเป็น ตัว damage DPS น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ top ของเกมตอนนี้อยู่เหมือนกันนะแล้วก็เป็นตัว damage รองในทีมผมนะตัว damage หลักของผมจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะเป็นทางด้านของอากาสะซะมากกว่านะเพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นตีบอสลงหอคอยเนี่ยผมดูประวัติ damage เนี่ย อากาสะเนี่ยมันจะ damage ค่อนข้างแรงกว่ากิยูพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้ว อากาสะน่าจะเป็น damage หลักของทีมนะแล้วก็กิยูเนี่ยเป็น damage รองแล้วกันนะทั้งที่มัน status ทั้งที่ดาวทุกอย่างเนี่ยเยอะกว่าอากาสะนะแต่ว่า damage มันดูไม่ค่อยหวือหวาเท่านะอ่ะ มาทางด้านของกิยูนะนี่ก็พลังอยู่ที่ 1.5 ล้านนะส่วน skill ฝั่งซ้ายอันนี้ผมเอาเป็น regroup เป็นสายสมดุลประมาณนี้ส่วนอันที่2เนี่ย ก็หลังจากใช้ skill จะเพิ่ม attack 20 นะ แล้วก็อันที่ 3 เป็นเพิ่มคี5%อันที่ 4 ก็คือ น่าจะเป็นเมื่อตีคีเนี่ยจะ damage แรงขึ้น 10%นะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็มีการฮิวเลือดประมาณนั้นแหละ มาส่วนพวก skill คงไม่ต้องรีวิวเท่าไหร่นะ แล้วก็ฝั่งนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 250,000 กว่าๆนะ เลือด2ล้าน2แล้วก็ def อยู่ที่1,800 speed อยู่ที่1,700นะ ส่วน item ก็ใส่ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำการเบรก item นะ เพราะว่าเอาไปอัพให้อากาศะอยู่ก็อาวุธเนี่ยจะเป็น 5 ดาวแดงนะที่เหลือก็จะเป็น 3 ดาวเหลืองนะ แล้วก็ส่วนทางด้านของ rune ก็เป็นอันเดิมเลยเป็นเจาะเกราะ 30 แล้วก็คี20 นั่นเองนะ cri damage และนี้ก็คือตี rune hot แรงขึ้น แล้วนี้จะเป็นทางด้านของเพิ่ม critical ประมาณนี้ ส่วนทางด้านของเคนโดนะอันนี้ก็ใส่เป็น combo กับ Agility นะเพิ่ม speed อาวุธ EX level 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอาวุธ Hollow ใส่เป็นทางด้านของ Handblade หรือว่าดาวกระจายนะอันนี้ มาส่วนทางด้านของคอมมาก็มีอยู่ 4 อันนี้ก็มีอันนี้อัพเป็นเลเวล50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับของสีแดง ส่วนอันนี้สีม่วง 50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้จะอัพ ทุกตัวที่เป็นตัวหลักเนี่ยให้อยู่ที่เลเวล30 อยู่ ประมาณนี้ก็พยายามไล่อัพอยู่อากาศะเนี่ยก็ 30 เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมอัพน่าจะเป็นทางด้านของอันนี้ก่อน เคียวจูโร่อันนี้มี 30 แล้ว 2 ชิ้น ก็เหลือชิ้นนี้กำลังจะอัพอยู่นะ มา ส่วนทางด้านของ skin ก็อย่างที่เห็นไปว่าเป็นทางด้านของ skin หัวหน้าแก๊งนะในราคาประมาณ 2,000 บาทนะนี้ถือว่าค่อนข้างแพงแต่ว่าก็ด้วยความเก่งของตัวละครนะที่มันจะได้เพิ่มมาแล้วก็ความเท่ของตัวละครนะประมาณนี้โอเค ถัดไปจะเป็นทางด้านของเนซึโกะนะ3ดาวรุ้งพลังอยู่ที่1,100,000กว่าๆนะก็เป็นตัวละคร heal ที่ติด meta ของเซิร์ฟเราเนี่ยน่าจะอีกสักประมาณ1ปีได้นะ ประมาณปีกว่าๆผมว่าประมาณปีกว่าๆหรืออาจจะถึง2ปีประมาณนี้นะถ้ามันไม่มีตัวละคร heal แบบโหดๆในอนาคตมาใหม่นะเพราะว่าจากที่ผมดูของเซิร์ฟจีนเนี่ยตัวละคร support ตัวใหม่ที่เข้ามาหลังจากของเซิร์ฟเราเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของเกโกะซึ่งเกโกะก็มันก็เก่งแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบฮิวแรงเหมือนเนสโกะผมว่าเนสโกะน่าจะฮิวแรงกว่าอย่าง ตัวละครต่อให้เกโกะเข้ามาเนี่ยเนสโกะก็ยังอยู่ใน meta อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยปั้นแล้วค่อนข้างคุ้มมากๆก็ skill อันนี้เอาเป็น regroup เหมือนกันนะส่วนอันที่2อันนี้ก็เอาเป็นเพิ่ม Attack กับ Damage Resist อย่างละ 10%หลังจากใช้ skill ประมาณนี้ส่วนที่3ก็ใช้เป็นทางด้านของ Damage Resist นะก็คือทำให้ถึกขึ้นนั่นแหละ พลังโจมตีตัวนี้ก็อยู่ที่140,000นะเลือดอยู่ที่1,900,000 def 1,900แล้วก็ speed อยู่ที่1,600นั่นเองนะส่วน item สวมใส่นะก็ตรงสาย3ชิ้นจะมีอยู่แค่พัดที่ยังไม่ตรงสายนะก็เดี๋ยวค่อยหาตรงสายมาแล้วกันก็ส่วนทางด้านของ rune skill นี่ผมใส่ไปทางด้านของเคลียร์ไมล์เมื่อ heal หรือชุบชีวิตมีโอกาส 40% ล้าง CC ให้เพื่อนเรานี่นะส่วนอีกอันนึงเป็น damage แรงขึ้นนะช่างหัวมันไม่ได้เอามาใช้นะมันติดมันด้วยเฉย ส่วนเม็ดที่2อันนี้จะใช้เป็นทางด้านของ Healing Down นะคือการตัด heal ก็คือการตัด heal คู่ต่อสู้ประมาณนี้ส่วนอันด้านขวาจะเป็นทางด้านของการ taunt คู่ต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ มันติดไม้เฉยก็เลยเอามาใช้นะ แค่นั้นแหละ ส่วนทางด้านของเคนโดอันนี้ใส่เป็นทางด้านของ Agility กับทางด้านของพัวที่เป็นการล้าง CC เมื่อเริ่ม turn ของตัวเองนะ ส่วนอาวุธ EX ตอนนี้อยู่ที่เลเวล 24 นะ เดี๋ยวจะอัพให้เป็นเลเวล 30 ก่อนแล้วกันนะ ก็ทำ 30 ไปทีละตัว ส่วนอาวุธ Hollow ใช้เป็นทางด้านของ Phoenix Bow นะ เมื่อโจมตีมีโอกาสล้าง CC นั่นเองนะ โอเค ส่วนคอมมาก็จะมีเป็นทอง 5 เม็ดแล้วก็ม่วง 1 เม็ดนั่นเอง ส่วน skin ก็มีทางด้านของ skin Cherry Blossom นะ แต่ว่าไม่ใส่นะ ขอเป็น original ซะดีกว่านะ <laughs> โอเค ถัดไปตัวละครถัดไปจะเป็น ตัวละครนักขายประกันเบอร์1 DPS อันดับ 1 ของทีมนะ meta ตลอดกาลของเซิร์ฟเรานะตอนนี้ <laughs> ก็คือแทบจะทุกคนเนี่ย แทบจะต้องมีอาคาสะติด ID ไว้นะ ก็พลังอยู่ที่1.5 ล้านนะ ส่วนดาวอยู่ที่ 2 ดาวนะ ก็ถ้าอัพ4ดาวน่าจะเกือบ 2 ล้านได้นะ ถ้าอัพดาวแบบแล้วก็อัพอื่นๆอีกเนี่ย ผมว่าอาจจะดันถึง 2 ล้านได้อยู่ มา ทางด้านของ skill ลุงนะ ก็ใส่เป็นทางด้านของ regroup นะ เป็นสายเขาเรียกว่าเป็นสายกลางแล้วกัน ส่วนทางด้านของอันที่ 2 ใส่เป็นทางด้านของ Anchor นะ ก็คือพลังโจมตีบวก 20 หลังจากใช้ skill ประมาณนี้ มา ส่วนทางด้านของพลังโจมตีอยู่ที่ 203,000 เลือดอยู่ที่2ล้าน4 def อยู่ที่ 1,800 กว่าๆแล้วก็ speed อยู่ที่ 1,700 นั่นเองนะ ส่วนทางด้านของไอเทมสวมใส่นะ ก็ตรงสายทุกชิ้นนะ ไอเทมดาบเนี่ยเป็น 5 ดาวแดง แล้วก็ เบรกอันนี้เป็นขั้นที่2นะจะมีเลข 2 อยู่ แล้วก็ทางด้านของการเบรกอันนี้ก็อยู่ที่ขั้น 9 แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเบรกให้เป็นขั้น 10 เป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าจบ 1 ชิ้นสำหรับทางด้านของไอเทมอาคาสะนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยทำอันอื่นไปเรื่อย ส่วนทางด้านของหมวกอันนี้นะจะเป็นทางด้านของ 5 ดาวเหลือง รองเท้า 5 ดาวเหลือง แล้วก็เกราะเป็น 1 ดาวแดงแล้วนะ อันนี้ก็คือกำลังปั้นอากาสะให้เป็นตัวลูกรักนั่นแหละนะทำให้แบบว่าเก่งๆเวอร์ๆไปเลยนะ โอเค ส่วนทางด้านของ rune นะ เม็ดแรกใส่ไปทางด้านของ hot นะ ก็คือเร่งเลือดทุก turn ส่วนอีกอันนึงใส่ก็คือมีโอกาส 60%เมื่อตีคีเนี่ยจะไล่ตีอีกหนึ่งครั้งตีแบบปกติหน้านี้ โอเค ส่วนอีกเม็ดนึงใส่ไปทางด้านของ cri damage 30%แล้วก็อีกอันนึงใส่เป็น มันอ่านว่าอะไรวะ Bravery ใช่ไหมก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยบวก damage 15% 2 turn นั่นเองไม่สามารถถูกลบล้างได้นั่นเองนะ ส่วนทางด้านของเคนโดอันนี้ผมใส่เป็นทางด้านของ combo ขั้น 3 แล้วก็ เป็น extra damage ขั้น 3 นะ strength อันนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนจะใส่นะ แต่ว่าผมใส่ไปนี้เอาแบบให้ตีแบบแรงๆไปเลยนะอันนี้ ส่วนอาวุธ EX ก็ใส่เป็นทำเป็น 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่งทำ30 ได้ไม่กี่วันก่อนนี่นะ เอฟเฟกก็คือเมื่อเราใช้ ulti เนี่ย ทุกๆ stack Fury เนี่ยจะ heal เลือด2 stack 10 stack ก็จะ heal 20%นั่นเองนะ ประมาณนี้ ส่วนอาวุธ Hollow ก็ใส่เป็นทางด้านของ Dark Trident นะ เพิ่มคีกับเพิ่ม Attack อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนทางด้านของคอมมาก็เป็นแดง 4 ชิ้น แล้วก็เป็นส้มชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นม่วงชิ้นหนึ่งอ่ะประมาณนี้ ส่วน skin ก็จะเป็นทางด้านของ Hidden Danger นะ ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ขอใส่นะ ใส่เป็น original เท่กว่าเยอะเลยนะ <laughs> มาถัดไปเป็นทางด้านของ J Shinobu Academy Version นะ ก็ใส่เป็น skin Just Like Dream ก็คือเป็น skin เด็กตามหัวหน้าแก๊งแล้วกันนะเรียกอย่างนั้นแหละ <laughs> ก็พลังอยู่ที่ 900,000 กว่าๆนะก็ยังไม่ถึงล้านเดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆแล้วกันอยู่ที่ 2 ดาวลุงนะส่วน skill ดาวลุงเนี่ยใส่เป็น regroup เพิ่มเป็นสายสมดุล Attack HP แล้วก็ Speed ส่วนทางด้านของอันที่2เนี่ยก็เหมือนกับเนสโกเลย Attack กับ Damage Resist บวกอย่างละ 10 เมื่อใช้ skill มาส่วนทางด้านของพลังโจมตีอยู่ที่ 101,000เลือดอยู่ที่1,500,000 def อยู่ที่ 2,300นะถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ speed อยู่ที่ 1,600 กว่าๆนั่นเองนะส่วนทางด้านของ item นะอันนี้ก็ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำยังมีแดงแค่2ชิ้นแล้วก็ตรงสายแค่ชิ้นเดียวนะก็ยังถือว่ายังทำได้อีกค่อนข้างเยอะส่วนทางด้านของ rune นะอันแรกใส่เป็น Clear Mind เหมือนของเนสโกเลยเมื่อ heal หรือว่าชุบชีวิตมีโอกาสล้าง CC นั่นเองนะส่วนทางด้านของอีก1เม็ดใส่เป็นทางด้านของการ heal แรงขึ้น 15% ส่วนอีกอันนึงก็คือตีพวกใส่เป็น rune agility แรงขึ้นนะแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำ 14% ก็ประมาณนี้ส่วนเคนโดนะนี้ใส่เป็น speed กับพัวเหมือนกันก็คือเป็นเพิ่มความเร็วกับล้าง CC อาวุธ EX อันนี้อัพเป็นเลเวล11 อยู่นะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะอัพเป็นเลเวล 20 เพื่อเอา speed ของทีมเรานั่นเองนะส่วนอันนี้อาวุธ Hollow ใส่เป็นทางด้านของเหรียญอันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมนั่นเองประมาณนี้ส่วนทางด้านของคอมมาก็เป็นส้ม 5 ชิ้นแล้วก็เป็นม่วงชิ้นหนึ่ง skin ก็อย่างที่บอกไป Just Like Dream นะส่วนทางด้านของตัวละครสุดท้ายของทีมหลักนะจะเป็นทางด้านของ เคียวจิโร่ร่างแท้งนั่นเองนะก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่ามันเป็นตัวแบก โหมด โอนิเฮาได้ค่อนข้างดีมากๆนะก่อนที่เนซึโกะจะเข้าเนี่ยอันเนี้ยคือแบกสุดๆเลยนะตอนเนี้ยโอเคก็2ดาวลุงนะพลังอยู่ที่ 909,000 กว่าๆก็เกือบล้านละส่วน skill เอาเป็น regroup เหมือนกันส่วนอีกอันนึงก็ เหมือนกับพวกตัว support เลย Attack กับ Damage Resist บวกอย่างละ 10% หลังจากใช้ skill นั่นเองนะส่วนพลังโจมตีอยู่ที่ 100,000 เลือดอยู่ที่1,800,000นะ def อยู่ที่ 2,700 นะเยอะสุดโต่งมากๆนะนี้แล้วก็ speed อยู่ที่ 1,500 นะค่อนข้างต่ำเตี้ยเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรนะตัวนี้โอเคส่วนทางด้านของ item นะก็เป็น item แดงหมดทุกชิ้นนะแต่ว่ามีตรงสายแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ยังไม่ได้ปลดอีก2ชิ้นนั่นเองนะส่วนทางด้านของ rune แดงเนี่ยก็จะเห็นนะว่าใส่เป็น rune แดง2เม็ดเลยนั่นเองนะไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า skill มันขี้กากมากนะ <laughs> อันแรกนะคือ สร้าง damage ใส่พวกตัวใส่ agility แรงขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำส่วนอีกอันนึงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้นะก็มันติดมาก็เลยมาใส่ประมาณนี้ส่วนอีกอันนึงจะเป็นทางด้านของการเพิ่มคี 17% แล้วก็จะเป็นทางด้านของการ สร้างโล่ให้กับเพื่อนทุกคนนะคนละ 12% นั่นเองนะนี้เป็นโล่ทอง ส่วนด้านของ เคนโดอันเนี้ยก็ตอนแรกผมเป็นโล่ม่วงอยู่แล้วเนาะแล้วก็อันเนี้ย rune เนี่ยมันเพิ่งมาทีหลังผมเลยยังไม่ได้เอาอันนี้ออกนะก็เลยเอาไว้แบบนี้ก่อนส่วนอันนึงก็ใส่เป็นทางด้านของ reflection คือการสะท้อน damage ส่วน skill ส่วนอาวุธ EX ก็ยังแค่ปลดขั้นแรกอยู่ส่วนทางด้านของอาวุธ Hollow อันนี้ก็จะเป็นการ สร้างโล่ให้กับเพื่อนทั้งทีมเหมือนกันนะ ส่วนทางด้านของคอมมาอันนี้ก็มีแดง1เม็ดส้ม4เม็ดแล้วก็ม่วง1เม็ดส่วน skin ก็ไม่ได้ใส่นั่นเองนะโอเคใน ตัวละครหลักๆใน ID ผมมีประมาณนี้นะแล้วก็เลเวล288ทุกตัวนะ นี่แล้วก็เดี๋ยวอัพอีกได้ทีหนึ่งตอนที่ทำตัวละครเป็นดาวลุงเพิ่มแล้วโอเคประมาณนี้สำหรับคร่าวๆนะแล้วก็อาวุธ master ก็อย่างที่บอกไปประมาณนี้แล้วก็มันจะมีทางด้านของนี้attribute อันนี้ level 318นะก็จะมีเพิ่มพลังตรงนี้นิดหน่อยนะแล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นเลเวล83ผมจะปลดแล้ว3ปลด4อันแล้วนี้ อันแรก ฮีโร่ทุกตัวเนี่ยมี speed เพิ่มขึ้น5อันนี้ก็ฮีโร่ทุกตัวเนี่ยจะได้อัตราหลบหลีกอัตราแม่นยำอย่างละ 2% อันนี้เป็นเพิ่ม HP 2% ส่วนนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตี 4% นั่นเองนะนี่โอเคมาส่วนทางด้านของอาวุธ hollow คงไม่ต้องส่วนทางด้านของ coin นะ สำหรับอันแรกเนี่ยปลดไปที่392นะก็จะได้พลังได้ HP อยู่ที่ 72,000 แล้วก็ Attack อีก 13,000 กว่าๆอันที่2อันนี้ก็ได้แค่ 7,000 กว่าพันกว่าๆอันนี้คือยังไม่ได้ทำนะส่วนมากผมจะไปลงอันแรกซะมากกว่าส่วนอันที่3ก็จะอยู่ที่ 4,000 กว่ากับ 1,700 ผมปลดเป็นอันนี้1อันแล้วก็ อันนี้อีก2อันประมาณนี้เพราะยังทำต่อไม่ได้นะประมาณนี้ ส่วนทางด้านของพวก arena อันนี้คือเราครองอันดับ1อยู่แล้วนะชิวๆสบายๆนะเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ rank พลังเนี่ยอยู่ที่อันดับ1อยู่แล้วนะแล้วก็ story ก็อยู่ที่อันดับ1เหมือนกันเพราะว่าผมกดเขาเรียกว่ากด ตีต่อสู้ด่วนอ่ะกดแบบสุด max ทุกวันทุกวันนะเลเวลก็เลยจะนำกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยนึงส่วนทางด้านของกิลก็ยังเป็นหัวกิลเหมือนเดิมนะส่วนทางด้านของ arena ก็ยังเป็นอันดับ1 Final Selection อันนี้ก็ยังอันนี้คือหอคอยนะอยู่ที่ชั้น779นั่นเองนะส่วนทางด้านของอันนี้ อ่านว่าอะไรวะมิเรตทาเวลอะไรที่เป็นรูปของป้าธรรมยุอ่ะอยู่ที่ชั้น641ส่วนอันนี้เป็นการอัปเกรดอันนี้ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ อัปเกรด อันนี้มันคืออะไรวะทำไมผมอยู่ที่2ทั้งหมด start อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนนะทำไมผมอยู่ที่2เขาคือใคร อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีอันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีด้วย อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ มีอันไหนอีกที่ยังไม่ได้บอกว่า น่าจะไม่มีนะจะมีหอคอยอ่ะที่ผมบอกว่าผมไปได้ค่อนข้างไกลนะนี้ก็เนี่ย ตอนนี้ติดอยู่ที่ชั้น780นะบอทมันพลังอยู่ที่เกือบ11ล้านเราพลังอยู่6ล้านก็ห่างกันประมาณ เกือบ5ล้านก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวค่อยทำตัวละครก่อนแล้วก็อันนี้เป็นหอไนท์แมร์อันนี้ผมจะอยู่ที่ชั้น310นั่นเองนะนี่ ก็พลังเกือบ10ล้านเหมือนกันค่อนข้างเยอะพอสมควร อ่ะ น่าจะมีเพียงประมาณนี้แหละนะสำหรับ การรีวิว ID นะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราก็มีแค่ เขาเรียกว่า พลังที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเคยทำไปหมดแล้วนะเพราะว่าช่องเราคือเราทำเวลากิจกรรมใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ทำอัปเดตไปเรื่อยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วการเพิ่มพลังต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในคลิปก่อนๆอยู่แล้วแหละวันนี้ก็เลยมาแค่การอัปเดตตัวละครหลักๆละกันนะก็มีประมาณนี้นะก็ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเหลือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพลย์ลิสต์ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม